ครับฝากอีกเรื่องหนึ่ง คือมันเป็นแค่แนวทาง ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นแล้วก็เงินอยู่ในกระเป๋าท่านไม่มีใครไปบังคับท่านผมก็พูดแต่เรื่องแนวทางลอตเตอรี่ นะครับหรือว่าการซื้ออะไรบางครั้งเราสมมุติใจไงแล้วก็ คือแล้วผมเนี่ยมันมีคนเม้นเยอะว่าทำไมถ้ามึงรู้ไม่บอกโคตรพ่อโคตรแม่มึงซื้อให้รวยไปเลยแต่ยังบอกอยู่ว่าบ่ฮู้ว่ามันออกหยัง
ค่ะ
ไม่รู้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  มึงถ่ายคลิปเดียวหาเงินนี่ความสามารถผมเจ้าอยากถ่ายเจ้ากระถ่ายไปนี่ก็เรื่องของผมนะครับเป็นความสามารถผมอันนี้ไม่เกี่ยวกันกับการหาเงินไทยนี่ไผกระไทยได้คือการหาเงินนี่เป็นอาชีพของเฮา เป็นความสามารถเฮาบ่เกี่ยวกันแล้วก็ ไม่รู้ครับยังบอกอยู่ว่าบ่ฮู้ว่าออกตัวใด มันก็มาเม่นอยู่หั่นแหละถ้ามึงรู้มึงรวยไปแล้วจังซี่แต่ยังว่าบ่ฮู้บ่ฮู้ก็บ่เฮ็ดละเวียกครับนั่งเฮ็ดเวียกสอดแจ้งทุกมื้ออยู่เนี่ยไม่ไปอยากเมื่อยนะครับไม่รู้นะครับ ก็แนวทาง มันถามว่ามึงเดาก็เดาเอานี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็กูตามมึงหมดเยอะไก่ยาตามแหมครับจังบ่เหมือนเงิน คำตอบยังไงเลยอย่าซื้อนะแหมมัน มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมอ่านแล้วผม อาจจะมีอารมณ์นี่เลยก็คือว่า ตั้งแต่รู้จักอาจารย์เป็นหนี้เพิ่มขึ้น เป็นหนี้นะ ผมบ่ได้ไปค่าสั่งนะครับเจ้าสั่งเองเจ้าซื้อเองเพราะความโลภของตัวเองเป็นหนี้เพราะอะไรบางคนเขาเล่น10 บาท20 บาทเขาไม่เป็นหนี้หรอกแต่หมอนั่นอาจจะ ซื้อเป็นล้านเป็นแสนนี่มึงก็เป็นหนี้แล้วมึงโลภนะ
ค่ะความอยากได้เนาะค่ะเนาะ
ไม่เห็นว่าคำว่ามึงเนี่ยเถอะศูนย์เนาะแล้วก็
ความอยากได้ของตัวเอง
ครับความพอใจแล้วก็ผมไม่ได้บังคับเลยผมยังบอกอยู่ว่าไม่ให้เล่นเฮ็ดให้เบิ้งซื่อๆนี่ นะครับเป็นแค่แนวทางแล้วก็ผมไม่ได้ไปสร้างหนี้ให้เจ้าสร้างเองเจ้าซื้อเองไม่มีใครไปบังคับเลยอันนี้อย่าเห็นแก่ตัวครับพูดอะไรอย่าให้เข้าข้างตัวเองเยอะกันว่าเป็นหนี้เพราะผมอ้าวกระสันคนทั่วประเทศนี่ไผเป็นหนี้ก็ว่าเป็นเพราะผมด้วยกระสันหนี้ผมหลายๆล้านนี่ เพราะเจ้าเท่าเนี่ยเจ้าซื้อน้ำข่อยเลยเป็นบ่ ผมก็งงแล้วตอน8งวด ตอน8งวดเจ้าบ่ได้เจ้าบ่มีดวงบ่มีบุญครับย้อนเจ้าคิดจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าคอมเมนต์นี้ ไม่โอเคครับมาเป็นหนี้ย้อนข่อยอันคือไม่ได้เม่นหลายคนมากเลย
อืม
เจ้าคิดเองเจ้าโลภครับเจ้าบ่โลภเจ้าซื้อ5
ค่ะ
บาทนะมันเป็นทำนี่นะ
ค่ะ
ไม่แล้วลังคนว่าทำไมมึงไม่ขายบ้านขายนาซื้อขายรถซื้อ ก็ยังบอกว่าใช้สติวิจารณญาณมันเป็นแค่แนวทางไม่ใช่ให้ไปงมงายไป
ค่ะ
เล่นเป็นบ้าถึงกับขายบ้านขายรถครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันออกตัวไหนไปขายเห็นหยังใส่สติแน่เด้อครับเด้อคนเม่นแบบนี้อย่าไปขายครับเป็นบ้าบ่ลอตเตอรี่80
ค่ะ
บาทไปขายบ้าน สิบ่มีอยู่บ่เงิน80นี่
แม่นอยู่ค่ะอาจารย์
ครับแล้วก็ใช้สติไม่ใช่ว่าให้ไปงมงายถึงขั้นไปขายบ้านขายรถ
ค่ะ
เอาซื้อมีแต่คนปอสละอึกแหละเฮ็ดจังซั่น คนเม่นก็คือกัน นะครับเขาใส่สติกันทุกคนครับใหญ่กันแล้วว่าเด็กหน่อยไปขายเงี้ยนสื่ออันนั้นเขาเอิ้น ซุ่มบ้าแล้วนะ <laughs> ห่วยนะครับเม้นปั่นป่วนเยอะครับปั่นป่วนเยอะเม้น พอเวลาเฮา เว้าไปกับสู่เฮาอย่างที่เฮาก็อยากอธิบายครับ อธิบายให้ แต่ว่าคือว่าละคนบ่มักเฮานี่ เราพูดอะไรไปเนี่ย มันก็ว่าเฮาบ่ดีอยู่ดีครับ
เพิ่นก็บ่รับฟังบ่ฟังนะคะ
ครับบ่รับฟังแต่ว่า เหมือนเฮาสีซ้ออยู่ตอนนี้ครับบ่รับฟังมันยังผมก็สีซ้อต่อไปครับ <laughs> สีซ้อให้อะไรฟัง <laughs> บ่ได้เว้าได้ผมสีซ้อซื่อๆอันนี้ นั่นแหละครับ แต่คนที่ดีแล้วก็ให้กำลังใจอยู่แล้วอันนี้ก็ขอบคุณครับ ก็ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปติเตือนคนอื่นเนี่ย เหมือนผมเนี่ย ผมไม่ชอบใคร ผมก็ไม่กล้าไปติเตือน เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย กะยังมีผมอยู่บ่มีไผดี สมบูรณ์แบบ100%เฮาก็ยัง บ่สมบูรณ์แบบเลยล่ะคนที่มาว่าผมน่ะตัวเองดียังมีคนนึงนะ ผมขอเอ่ยจังหวัดใดนะครับ เพื่อนเป็นอาจารย์อยู่ขอนแก่น เป็นอาจารย์แบบใส่สูทขาวนี่เด้มาเม่นผมไอ้พวกงมงาย
ค่ะ
ไปซ่องเมืองเฟซเล่าน่ะ พะนะนั่นแหละงมงายครับน่ะ อันซักบับบับอยู่นั่นหนีเด้อเศร้าเฮ็ดเด้อหาหลอกคนนะครับนั่นแหละแต่มาเม้นผมเนี่ย คือผมบอกว่าเป็นแค่แนวทางมาบอกว่าผมง่ายปัตตะของมันผมเข้าไปซ่องนะ เฮ็ดเป็นลิงเป็นคางอ่ะหลังงมง่ายครับจังสันนะ แต่ผมก็ไม่ได้ไปว่าเพิ่นหรอกแต่ว่าที่ผมว่าแต่เราผู้เดียวว่าเรามาว่าผมก่อนครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปลบหลู่แต่เจ้าอ่ะลบหลู่ผมก่อนครับ
ค่ะ
และสิ่งที่เจ้าทำไม่งมงายหรอนั่นหนักกว่าผมอีก ผมไม่ได้เป็นร่างทรงเด้อ มีคนบอกว่าผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาถูกต้องครับ ไปเป็นซูเปอร์แมนก็เหาะได้ครับ อยากเหาะได้ถ้าเหาะได้ผมจะเปิดสายการบิน นะครับ มนุษย์ขี้เหม็นกันขี้หอมเขาไปเฮ็ดน้ำหอมครับ ผมบอกไปทั่วเนาะเอาไปนอนกอดจูบบนแนวเนาะ ว่าไปทั่วครับ อย่าอวดอุติอวดอุติใช้กับผมไม่ได้ ผมเป็นพระ
ครับ
ผมไม่ได้อวดอุติก็ยังบอกว่าผมบ่ฮู้ว่ามันออกหยังใช่ไหมล่ะครับ มาเม่นก็ใส่สตินิดนึงจักอวดอุติหยังอวดใส่ดอก
เนาะครับ
ถ้าอวดสีที่บ้างนี่แหละอาจารย์น็อตแทงไม่เข้านะครับ หายตัวได้เหาะได้แต่นี่อาจารย์น็อตว่างวดนี้อาจารย์หมดเยอะนะครับ <laughs> เนี่ยว่าได้อวดได้หมดหลายความลอตเตอรี่500ใบไม่ถูกสักใบพี่อ๋อ
ถูกไปอยู่นั้น
โอ้500เพิ่นบ่อาจารย์งวดเนี่ยโอ้
ว่าถือเลยเจ๊ตัง
นั่ง
โอ้ยงวดก่อนยังได้3ตัวหน้าขึ้นมาอยู่ดิ
นั่งช่วยกัน
ค่ะ
หันว่าอัน90ว่าถึงดอกเพราะว่า
ค่ะ
อยู่ข้างใต้เขาว่าถึง
ค่ะ
อัดคลิปไปไม่กล้าลงในคลิปนั้น
โอ้ยเซ็งเลย คลิปลอตเตอรี่ป่ะ
500 ครับ
อย่าไปลงเด้อ กะบ่ถือเลยครับกะแต่ว่าถามมาเพราะบ่ถือผมโทษไผผมตีไปด่าปู่หรือว่าด่าผมบ่ครับผมด่าเจ้าของว่าผมซื้อเองไหมแต่เต็มใจซื้อบ่ถือกับเมียด่าก็รับเอาผู้เดียวครับว่าไปโทษไผ
แต่งวดนี้อาจารย์มั่นใจ500,000%เลยบอกครับ
แล้ว 500,000% ครับมั่นใจเขาก็สิเม่นว่ามึงมั่นใจทุกงวดแหละก็มั่นใจแล้วจังซื้อซั่นดอก
ครับ
กะมั่นใจครับ
แต่ความรู้สึกส่วนตัวเนาะคะอาจารย์เนาะ
ครับ คือผมบอกไว้แล้วทำไมมึงไม่ซื้อเอง ผมบอกเด้อผมซื้อเองครับ
ค่ะ
คลิปที่ผมให้แต่ละคลิปนี่ผมซื้อเองบ่ซื้อก็แล้วแต่บ่ได้ให้ซื้อน้ำครับบอกสู่ฟังครับเป็นแนวทางผู้ใดมักก็ซื้อบ่มักก็อย่าซื้อครับบอกอยู่อย่าซื้อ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 แล้วแต่ไผสิซื้อบ่ซื้อครับ
เว้าสู่ฟังบ่ค่ะอาจารย์ ค่ะ ก็ คอมเมนต์สุภาพนะคะท่านผู้ชม
ก็ถามว่าใช่ครับอยากให้ใช้คำพูดที่มันสุภาพนิดนึงคือหลังๆมันรุนแรงไปรุนแรงถึงขั้นแคปหน้าผมไปได้ที่หน้าเฟซเพราะผมสกิปเนี่ยบล็อก
เนาะ แม่นค่ะ
น่ะของปลอมอีกแล้ว <laughs>
แอดก็ขออนุญาตเนาะค่ะพี่น้อง
คือผมอยากไปถามมาเป็นอย่างคือต้องด่ากันจังซี่ครับ
เพราะว่าคันผู้ใดคอมเมนต์บ่สุภาพเนี่ยขอบอกกับขอลบไปเลยนะคะ
แม่นล่ะครับผมให้แอดมินทุกช่องให้ผู้ใดบ่สุภาพ
ค่ะ
เฮาบ่ต้องเฮาโต้ตอบแบบ มีวุฒิภาวะแล้วเฮาก็บล็อกซะเพราะว่าเฮาเก็บไว้ก็บ่เฮ็ดให้ช่องเฮาเติบโตดอก
ค่ะ
คือมันบ่ได้มาเบิ่งเลย ถ้ามันเบิ่งมันก็จะเห็นแต่ว่ามันมาเพื่อแกล้งเฮาด่าเฮาด่าพ่อด่าแม่ด่านั่นด่านี่
ค่ะ
ของจริงนี่เขาก็จะใส่เฟซแท้ซุมนี่ก็นักเลงอยู่ถ้าซุมกระจอกเนี่ยก็สิใส่เฟซปลอมครับ
ค่ะ
แม่นครับ เฟซปลอมมีคนหนึ่งมาคู่ยังไปเผาสำนักจะบุกสำนักเนี่ยมาเด้อครับเด้อ
งวดนี้บ่อาจารย์
แม่นครับแม่นครับมาครับอย่าไปเว้าซื่อๆสิมาบุกกับบุกบ้านเมืองเขามีกฎหมายครับ
ค่ะ
แล้วเจ้าข่มขู่ข่อยแล้วจังซี่แล้วผมบ่ได้ไปเฮ็ดหยังปานนั้นครับ แล้วบ่แม่นนักเลงพร้อม
ค่ะอันนี้ก็คืออาจารย์ก็บอกในส่วนของอาจารย์เนาะค่ะ
ครับเว้าในมุมที่ อธิบายไปซื่อๆครับ
ค่ะ
คำเว้าบางครั้งมันอาจจะรุนแรงมีน้ำหูนิดนึงก็คือเพียงว่าแล้วเฮาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาครับ คือ
ค่ะ
บางเทื่อ เฮาก็ ฟังแล้วเฮาก็รับได้แน่บ่ได้แน่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ด่าครับโพดลางคนมันด่าแบบทั้งที่เฮาก็เว้าอยู่ตลอดว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันออกอีหยังแต่มันก็
ค่ะ
ค่ะ
มักแม่นว่ามึงรู้ไม่ซื้อเองนี่มันก็ยังบอกอยู่ว่าบ่ฮู้นี่แหมครับ นี่ล่ะ
ย้ำเสมอเนาะอาจารย์ก็ย้ำเสมอนะคะท่านผู้ชม
มาฟังแน่ แม่นครับซุมนี่บ่ค่อยเอาเข้าสมองหรอกอันเฮาตีเตือนเนี่ย
บ่ คนแบบนี้คือเขาไม่ดูเลยเขาเห็นน่ะแค่ว่าคลิปนี้เป็นของอาจารย์เนาะเขาไปเลย
ไม่ดูครับ เนี่ย ซุ่มนี่เห็นข้อสอบปากกาเลยนะว่าอ่านยักเม็ดนี่ล่ะ ซุ่มนี่มันปอปลาสระอึกเด้ผมไม่ได้ว่าอย่างนี้ผมมาปอปลาสระอึกซื่อๆครับมาก่อกวนแล้วก็ต้องเบิ่งจักหน่อยครับเบิ่งว่า
อันนี้อาจจะต้องการ ก่อกวนโดยเฉพาะหรือเปล่าอาจารย์ ค่ะ
เขาบอกอีหยังในคลิปอาจารย์เราบอกว่า ซื้อเลยขายบ้านเลยบ่ก็บ่เคยบอกมีแต่บอกว่า
แม่นค่ะ
ใส่สติเด้อเป็นแค่แนวทางอย่าซื้อจังซี่ครับเขาก็บอกอยู่
พิจารณานะครับอาจารย์
แล้วก็คือยังบอกล่ะเช่นมามึงรู้ไปซื้อเองนี่ผมสร้างคำนี่ผมบ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
อันฮู้ก็ บ่ฮู้ก็ซื้ออันซื้อเองก็ซื้ออยู่แล้วนะกันฮู้ก็รวยครับ น่าจะเป็นมหาเศรษฐีของประเทศไทยนะ รัฐบาลน่าจะเจ๊งนะครับผมฮู้นะ
ค่ะ
มันไม่รู้นี่แหละย้อนบ่ฮู้ล่ะก็เลยเห็นหาความหวังครับ แล้วก็บอกไปซื่อๆก็เป็นแนวทางครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางล่ะก็แต่ว่าก็ต้องไปเฮาใส่กดบล็อกอย่างเดียวล่ะครับ ซึ่งบอกว่าบล็อกกูก็จะระวังนะกูก็บล็อกทุกอันล่ะ คือผมว่าจังซี่ว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูครับ ไม่มีอะไรเยอะ เพราะเฮา ไปบอกว่ามึงดูกะมึงเสือกพะนะเสือกไหนเจ้ามาเมียนเพจข่อยเจ้าอะเสือก
ค่ะ
ใช่ไหมมันยังงงอยู่เล่นเป็นไหมเนี่ยไอ้ว่าล่ะ
อยู่ดีๆข้อมูลมันก็ลั่นขึ้นมาเจ๊ตังก็ตกใจเหมือนกันเอาบ่ได้มาเบิงพอกลับมาเบิง น้องบอกว่าเจ๊ตังเขาไปเบิงคลิปแหน่คนด่าหลายแต่เจ๊ตังตกใจคือกันืพี่น้อง
คลิปเจดังคนดาอยู่ 600นี่แหละครับ ค อคนเนี่ยมันบ่ได้เบิ่งคลิปเต็มถ้าเบิ่งคลิปเต็มมันจะเข้าใจแต่คนที่เบิ่งอ่ะคือลูกศิษย์แต่ซุ่มเนี่ย
ค่ะ
เบิ่งซ้ำ3ปีแรกอ่ะล่ะ ใส่เลยแบบนี้
ค่ะ
เนาะเอออันนี้คือ
จ้องผมก็ลบออกทีมแล้ว <laughs> บ่สนแล้ว
ก็คือคลิปที่เกิดดราม่า
คือในคลิปนั้นเราต้องแจ้งก่อนว่า
ตอนนี้ก็คือ ค่ะ
ที่เราพากันเฮทุกกล้องเนี่ยมันอาจจะอยู่ในไลฟ์สดแล้วบาง
ค่ะ
TikTok เขาก็ตัดแค่ท่อนที่เราเฮไปลงคืออย่างเงี้ย
ค่ะ
เมื่อในช่องผมไปลบทีมแล้วคือ ที่เขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ะบ้านแม่เขาห้องแต่เพื่อน
ค่ะ
ค่ะ
ห้องศูนย์ เขาก็นึกว่าเลขเขาก็เลยเฮ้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 ยพอออก990เขาก็นั่งลงคือเก่าครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าออก990น่ะ มีศูนย์อ่ะมีศูนย์ผมไม่ดีใจครับไปดูในคลิปผมนั่งลงโอ๊ย กลับหัวผมก็ไม่ได้ดีใจผมก็โอ๊ยคือเก่าครับทุกคนนั่งลงหมด
ใช่ เนี่ย
แล้วทุกคนในคลิปว่าโอ๊ยน้ำกันเหมือน นะครับอย่าดราม่านะครับเราไม่ได้ดีใจ
บอกโซนเจาะนะครับ
คือ แมนครับคือเฮากะศูนย์อยู่แต่เฮาไม่ได้ ศูนย์เฮาไม่ได้ดีใจเลยครับเฮากะนั่งลงคือเก่าครับ
คือตอนแรกเนาะค่ะบ้านของอะไรได้ยินอยู่ในแหละโสธาผู้ใดได้เบิ่งจะได้ยินเสียงเฮมาจากข้างนอก
ครับครับแมนครับ ผมก็เลยไปบอกเฮียนแม่ผมซุ่มเอ้ยผมมาเฮ้เฮ็ดหยัง ก็มีศูนย์เนี่ยหนีนะมีศูนย์ก็ให้เฮ้ตัวจ๋อแม่เฮ้หาสแตกบอกว่าเอาสนอก
มันเนี่ยน่ะซุ่มอยู่ทางในอันนี้เต้
แมนเขาก็นึกว่าคัน80 70 40หรือเลขทูบมันจังเฮ่ตัวตรงบ่ต้องเอากลับหัวบ่ต้องเอาตัวรูดห้ามเฮ่ เฮ่ไปมันถึงได้ เจ้าเฮ่ซุ่มข่อยกับเฮ่น้ำแหละว่ามันเข่า
ใช่
บั
มาก
กนี่ 80นั่นนะ
ตัวนี้ มา080เลย
80หัวผมกับฟอนเลยในคลิป ยังไหน557990โอ้แล้วก็นั่งลงนะครับได้ไปเบิ่งคลิปเต็มความซุ่มดาเนี่ยเราไม่ได้ดีใจเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
เฮ้า
แต่ว่าเราก็ให้ดูทุกคลิปอยู่นะคะอาจารย์
ถึงรู้อยู่ว่าศูนย์มาแต่เราไม่ได้ดีใจสักคนอยู่เนี่ยเราอยากให้เข้าตัวเจาะครับ
ค่ะ ทุกคนก็อยากให้เขาแต่ว่าทุก
แต่ว่าคน
เมียนครับ
คนก็มีคลิปที่บอกว่าบ่ได้เขา
คือแต่ในคลิปน่ะต้องไปเบิ่งคลิปเต็มคือเขาเฮ้บ่เงี้ยแม่ผมตัว
แมนค่ะ
ไล่สดก็มีนะอาจารย์
ตัวทุกคนล่ะ
เตรียมลุกกันนะครับ
โอ้ยทีมฮอน สูดกล้องนี้มานะโอ้ยแต่ละคน
เตรียมขากล้องหนี
แอดมินแต่ละช่องก็เริ่มทีมกล้องเจ้าของ
เริ่มแล้ว
ไปฟังเสียงเจ๊ดังพี่อ๋อนะเป็นไงอะไรอ่ะตัวอะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวคนมั่นใจแล้วแต่ละคน
เอาก็มั่นใจ
เพราะ 990เอ้ย พี่อ๋อก็ตัวไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับตัวไหนครับ คือเราโดนต้มนะ คือต้มแล้วแต่งวดก่อนหน้านั้นเขาที่02นะหรือว่างวด46เพิ่นเฮ
คือเฮากะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาแต่ว่าที่ตอนนั้นเพิ่นมาซีรูดซีลางซีเพิ่นคือหุ้ยอยู่
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นเฮหาอย่างวะ ก็คือยังว่าล่ะเพิ่นอยากให้ศูนย์มาแต่ผมก็อยากให้มาอยู่แต่ผมไม่อยากได้ยังซี่
บ่แม่นอาจารย์ในลัก ษณะนี้แบบว่าตอนนั้นนะอาจารย์ก็คิดน้ำศูนย์หลายนะแม่วันนี้ศูนย์มากเขาเจ้าพอดีใจว่าศูนย์มาก
ครับ ดีใจแทนผม ไปด้าวแล้วผมบอกว่า
ค่ะ
กันมาแค่รูดนี่ให้อู้ เออ
ถ้าคือทางนี้ก็จะได้รู้
คือยังงวดซีซีครับ
ค่ะ
ซีซีล่างเพิ่นฮู้
ค่ะ
เขาก็เลยหูว่าเลขเขาสุยตะบนเพิ่นกรีดออกซีซีหกเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
เต่งเลยแต่ว่านี่เขารู้ศูนย์กรีดแล้วนะ เห็นศูนย์ก็เลยกรีดเพราะว่าคิดว่ามีมันนะมียังไงศูนย์เก่าบ่มีซะหรอก
ค่ะ อ่ะ
ทูบกับว่าได้เขียนกลับหัวให้เขามันบอกว่าได้แต่เขียนให้เขาน่ะจังขี้กล้าเว้าแค่ไปยกมือแล้วแต่ดวงเรื่อนะครับเมื่อมันบอกว่าได้ครับ
ซื้อฮอด 08 เหรอติ ค่ะ อาจารย์ว่ากล้าเว้ายามันเลขหลายตัวเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแต่ว่าคลิปนั้นคนเมืองล้านหกอ่ะแต่
แม่นต้องเข้าใจได้อพี่น้อง
ค่ะ
ในคลิปผมเรื่องว่าผมบอกว่าแล้วแต่บุญวาสนานะก็เป็นบทพิสูจน์แล้วแต่บุญครับ
ค่ะ